ค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับในเรื่องของน้ำมันปลามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมว่าน้ำมันปลานั้นไม่ใช่น้ำมันตับปลาค่ะ มาดูกันที่น้ำมันปลากันก่อนเลยนะคะ น้ำมันปลานั้นนะคะ ได้จากเนื้อปลาหรือว่าหนังของปลาทะเลค่ะ มีส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือกรดไขมันโอเมก้า 3 นั่นเองค่ะ ส่วนนะคะน้ำมันตับปลาค่ะคุณผู้ชมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ น้ำมันตับปลานั้นนะคะ เป็นน้ำมันที่ได้จากตับของปลาค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือวิตามิน A และก็วิตามิน D นั่นเองค่ะ ซึ่งการค้นพบของน้ำมันปลานะคะคุณผู้ชมเริ่มจากการสังเกตนะคะ ชาวเอสกิโมแล้วก็ชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยน้อยกว่าคนในภูมิภาคอื่นของโลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ภูมิภาคนี้เนี่ยนะคะ มักจะกินไขมันบริโภคไขมันในปริมาณที่มากนะคะ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือนะคะคุณผู้ชม คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะชอบทานปลาทะเลเป็นหลักนะคะทำให้เริ่มสังเกตได้เลยนะคะว่าปลาทะเลนั้นมีส่วนที่ช่วยป้องกันนะคะโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดได้ นั่นก็คือกรดไขมันโอเมก้า 3 นั่นเองค่ะ คุณสมบัติของกรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 3 ก็คือกรดไขมันชนิดอิ่มตัวหลายตำแหน่ง ที่มีพันธะคู่ตำแหน่งนับจากโมเลกุลสุดท้ายอยู่ในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้ได้แก่ EPA และ DHA กรดไขมันในกลุ่มโอเมก้า 3 นี้จะมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือ 1. มีความสามารถในการลดการอักเสบ โดยไปขัดขวางการทำงานของสารในกลุ่มพอสตาแกลนดินทำให้มีผลในการช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในส่วนต่างๆของร่างกาย 2. การยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดทำให้เลือดแข็งตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในขบวนการเกิดการเสื่อมของหลอดเลือด เพราะคุณสมบัติเหล่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะทำให้น้ำมันปลานั้นนะคะ ถือได้ว่ามีบทบาทมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าประโยชน์ของน้ำมันปลานั้นนะคะ จะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างค่ะ คุณสมบัติในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด กรดไขมันโอเมก้า 3 มีผลทำให้ช่วยลดการสังเคราะห์ไตรกลีเซอไรด์ลดการสะสมของไขมันในผนังและหลอดเลือด ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดที่เกิดขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวไปเก็บกินไขมันที่เกาะตัวตามผนังหลอดเลือดทำให้ไม่เกิดลิ่มเลือดที่หนาตัวขึ้น จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดอุดตันอย่างเฉียบพลัน และช่วยควบคุมความดันโลหิต ความหนืดของเส้นเลือดทำให้เลือดนั้นไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ด้านคุณสมบัติในการลดการอักเสบและเสริมภูมิคุ้มกัน พบว่ากรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบในผู้ป่วยโรครูมาตอยด์และลดการอักเสบในลำไส้ของโรคทางเดินอาหารบางชนิดด้วยค่ะ กรดไขมัน DHA เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนาเซลล์สมองและประสาทตา หรือเรตินาของทารก จึงมีการแนะนำให้บริโภคในหญิงตั้งครรภ์และสตรีให้นมบุตรค่ะ คุณสมบัติในการป้องกันโรคทางสมอง มีการทดลองใช้รักษาโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ ได้แก่โรคอัลไซเมอร์ โรคความจำเสื่อม เนื่องจากพบว่าคนในกลุ่มนี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ในเซลล์ต่างๆ ลดลง รวมทั้งเซลล์สมองด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งในปลาแต่ละชนิดนั้นนะคะ ก็จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่แตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับกรดไขมันโอเมก้า 3 นี้นะคะ จะไม่พบในปลาน้ำจืดค่ะ จะพบในปลาทะเลน้ำลึกเท่านั้นค่ะ และนะคะคุณผู้ชมคะในปลาทะเลน้ำลึกแต่ละชนิดนั้นก็จะมีกรดโอเมก้า 3 ไม่เท่ากันค่ะสำหรับปลาทะเลน้ำลึกที่มีโอเมก้า 3 มากที่สุดนั่นก็คือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ ซึ่งการบริโภคปลาทะเลเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมต้องรับประทานในรูปแบบของดิบๆนะคะปลาดิบๆรวมไปถึงการนึ่งเท่านั้นนะคะนั่นก็เพราะว่าการทอดเนี่ยนะคะจะทำให้กรดไขมันในปลาเหล่านี้เนี่ยสูญสลายไปค่ะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่ชอบรับประทานปลาดิบๆนะคะหรือว่าไม่มีโอกาสได้รับประทานปลาทะเลเนี่ยนะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันปลาเนี่ยนะคะจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันปลานั้นนะคะคุณผู้ชมก็ควรที่จะคำนึงถึงคุณภาพของกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะนั่นก็คือนะคะจะขึ้นอยู่กับเรื่องราวดังต่อไปนี้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือในเรื่องของชนิดและแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่ของปลานั่นเองนะคะซึ่งควรจะเป็นปลาแซลมอนที่มาจากทะเลน้ำลึกเท่านั้นค่ะค่ะและสำหรับข้อต่อไปเลยนะคะนั่นก็คือมีโรงงานที่ผลิตเนี่ยนะคะต้องได้รับมาตรฐานค่ะคุณผู้ชมนั่นก็เพราะว่านะคะในปัจจุบันนี้มีน้ำมันปลาไม่น้อยเลยนะคะที่มีสารสกัดเนี่ยมาจากในส่วนของหัวปลาแล้วก็หนังปลาค่ะอาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยนะคะจะมีราคาถูกค่ะแต่ผลที่ตามมานั่นก็คือนะคะคุณผู้ชมอาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยนะคะจะมีคอเลสเตอรอลปนอยู่ในน้ำมันปลาค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะค่ะและนี่นะคะคือสาระน่ารู้ในเรื่องของน้ำมันปลาที่ส้มนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำข้อมูลสาระเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะไปเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจก่อนที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นนะคะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยนะคะและได้คุณประโยชน์สูงสุดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วค่ะ สนับสนุนเคล็ดลับและข้อมูลดีๆโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fish Oil ทิพยเฮิร์บ